สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกิติยพรจันลุนเลขที่ห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐพร ชาติวุฒิเลขที่เจ็ดค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวพราวชัยทองเลขที่สิบสามค่ะ
ดิฉันนางสาวจตุพร เจริญงามวงศ์วานเลขที่สิบหกค่ะ
ดิฉันนางสาวสุริรักษ์มีเทียมเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกๆคนไปลุยในสถานที่
ชุมชนริมน้ำจันท
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
จันทบูรณ์จังหวัด
บูรณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
จังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
วันนี้นะคะ ถ้าหากทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วนั้นพวกเราจะพาทุกคนไปลุยกัน นั้นพวกเราไปกันเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับสถานที่
อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนค่ะ
ค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วในวันนี้นะคะ ก็ไปข้างในกันเลยค่ะ
อาสนวิหารพระนางมารีอา ปฏิสนธินิรมล โบราณสถานสำคัญของจังหวัดจันทบุรี ที่มีประวัติทางศาสนายาวนานกว่า สามร้อย ปี อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล เป็นอาสนวิหารประจำมิสซังโรมันคาทอลิก ตั้งอยู่บริเวณริมคลองจันทบุรี ตรงข้ามชุมชนริมน้ำจันทบูร ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี นับเป็นวิหารที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย และยังเป็นโบสถ์ระดับชั้นอาสนวิหารแห่งเดียวในภาคตะวันออกอีกด้วยค่ะ อาสนวิหารแห่งนี้อยู่คู่ชุมชนชาวจันทบูรมาอย่างช้านาน นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระสรรเพชญที่ เก้า โดยวิหารแห่งแรกได้ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มชาวยวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ที่หนีออกจากประเทศเวียดนาม และเข้ามาตั้งรกรากที่ไทย โดยบาทหลวงเฮิร์ตโตเลนติโน เป็นผู้ดูแลกลุ่มชาวยวนเหล่านี้ และได้ทำการก่อสร้างวิหารหลังแรกขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อย เก้าสิบห้า อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน มีจุดเด่นที่เด่นชัดคือ ยอดแหลมบนหอระฆังสองหลัง โดยภายในวิหารมีการตกแต่งเพดานเป็นท้องเรือไม้โนอาห์ ช่องบานกระจกแบบกอธิก ประดับกระจกสี และพื้นกระเบื้องนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส นอกจากนี้ภายในยังมีรูปปั้นพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน หรือพระแม่ปฏิสนธินิรมน ที่ได้รับการบูรณะออกแบบใหม่ทั้งองค์จากช่างสิบหมู่ กรมศิลปากร เรียกว่างดงามและล้ำค่า ตกแต่งด้วยพลอยกว่า สองแสน เม็ด หรือกว่า สองหมื่น กะรัตเลยทีเดียว อาสนวิหารแห่งนี้ยังได้รับรางวัลอนุรักษ์อาคารดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วยค่ะ
ค่ะทุกคนคะและนี่นะคะก็คือสถานที่จริงของเรานั่นก็คือ
อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนนั่นเองค่ะ
ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็ไม่ได้พาแค่ทุกๆคนเนี่ยมาลงณสถานที่จริงนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีผู้บรรยายให้ความรู้นั่นคือคุณครูอติพรทองใหม่นะคะ ซึ่งเป็นอ่าข้าราชการบำนาญแล้วก็เป็นผู้บรรยายให้ความรู้แก่เราในวันนี้ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราเข้าไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะคุณครูหนูเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหนูเนี่ยสนใจในโบสถ์อาสนวิหารแห่งนี้ค่ะเลยมาอยากขออนุญาตนะคะ สอบถามความรู้ดีๆจากคุณครูในวันนี้ค่ะ
ยินดีค่ะ
จากการสังเกตนะคะหนูเนี่ยเห็นว่าคุณครูเนี่ยอ่าอยู่บริเวณที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็หนูเลยอยากสอบถามว่าคุณครูเนี่ยได้มีส่วนร่วมรับผิดชอบใดๆในสถานที่แห่งนี้บ้างคะ
ค่ะสำหรับการมีส่วนร่วมนะคะในอาสนวิหารแห่งนี้ ก็คือการเข้าร่วมเป็นจิตอาสาในการที่จะ ทำงาน ทำงานในส่วนของพิธีกรรมนะคะ นอกเหนือจากการทำงานในส่วนของพิธีกรรมแล้วก็ยังมีสิ่งใดที่ว่าทางวัด จะ มีงานหรืออะไรก็ตามแต่เราก็จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้
ค่ะอืมแล้วคุณครูเนี่ยรับผิดชอบในส่วนนี้เนี่ยคุณครูรู้สึกมีความสุขกับการทำงานในสถานที่แห่งนี้ไหมคะ
งานพิธีกรรมเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านศาสนาโดยตรง นะคะเหมือนกับว่าฝึกตัวเรา ให้มีคุณธรรม แล้วก็คุณธรรมนี้เราก็ยังเผยแพร่ไปยังผู้อื่นด้วย ตัวอย่างเช่นการอ่านบทอ่านหรืออ่านพระคัมภีร์ ของซึ่งเป็น ศูนย์รวมหรือซึ่งเป็นพระคัมภีร์ไบเบิล นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของศาสนา ในส่วนของพิธีกรรมนั้นก็จะแยกออกไปต่างๆเช่น มาช่วยกันดูแล ในส่วนของ การถวายเครื่องบูชา การก่อสวด ในงานต่างๆเช่นอาจจะเป็นงานแต่งงานงานมงคล อาจจะเป็นงาน สีดำนะคะงานอาวะมงคลต่างๆ เพื่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีต่ออาสนวิหารแห่งนี้ แล้วก็เป็นการ ให้ทุกๆคนที่มาร่วมงานนั้น มีความเชื่อความศรัทธาในตัวอาสนวิหารยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะคุณครูแล้วอ่าขออนุญาตสอบถามอีกหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะอ่าคุณครูคิดว่าอ่าโบสถ์อาสนวิหารแห่งเนี้ยค่ะมีความภาคภูมิใจอย่างไรบ้างต่อตัวคุณครูค่ะ
ค่ะมีความภาคภูมิใจมากๆที่สุดด้วยว่าตนเองนั้นเป็นคริสตชน นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ ตั้งแต่คือเกิดมาเนี่ยก็เป็นละหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคริสตังยู เพื่อขอโทษค่ะคริสตังนอนอันนี้ช่วยตัดออกด้วยนะ คริสตังนอนเกิดมาก็เป็นคริสตังละ แล้วก็ได้ถูกฝึก ถูกสอนจากบรรพบุรุษนะคะว่าให้มีความเชื่อต่อศาสนาโดยยึดเป็นเครื่องยึดยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วยิ่งไปกว่านั้นวัดนี้ก็ยังมีความสำคัญต่อชุมชน ในละแวกนี้ค่ะจะมีอยู่สามชุมชน สามวัฒนธรรม ชุมชนเราเรียกกันง่ายๆว่าชุมชนท่าเรือเจ้า ชุมชนหลังวัด แล้วก็ชุมชนริมน้ำ สามวัฒนธรรมก็คือมีความเชื่อมโยงกันคืออ่ามีชาวจีน นะคะ มีชาวไทยแล้วก็มีชาวเวียดนาม สามวัฒนธรรมที่มารวมกลุ่มกันอยู่ที่นี่ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีมากๆและเป็นความรู้สึกที่ดีก็คือ วัดแห่งนี้ เป็นวัดที่ อยู่ในชุมชนหลังวัด และชุมชนหลังวัดหรือชุมชนที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ย จะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งเกิดปัญหาซ้ำซาก ปัญหาซ้ำซากนั่นก็คือปัญหาเรื่องของน้ำท่วม น้ำท่วมเข้ามาในวัดเนี่ยที่หนูนั่งอยู่เนี่ยนะคะขึ้นไปถึงด้านบนซึ่งเราเรียกว่าพระแท่นโบสถ์ แล้วท่วมซ้ำซากท่วมซ้ำซากจนกระทั่งในปี อ่าสี่สองเนี่ยค่ะท่วมมาก มากจน อ่าเรียกได้ว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งพระองค์เนี่ยมีแนวคิด แล้วก็มีปรัชญาชีวิต มีเรื่องของการ นำศาสตร์ของพระราชาเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงกับทางศาสนา พระองค์ไม่เคยที่จะดูหมิ่นหรือทำให้ศาสนาใดแปลกแยกเลย พระองค์ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ ก็ได้โปรด หรือได้มีพระราชดำริในการ สร้างคลองภักดีรำไพ ซึ่งเป็นคลองสุดท้ายหรือเป็นโครงการสุดท้าย ในพระชนมายุของพระองค์ท่าน ก่อนที่จะสวรรคเสด็จสวรรคตค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยชาวคริสตชนที่อยู่ละแวกนี้ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นหลังจากที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้สร้างคลองภักดีรำไพขึ้นมา เราก็หลุดพ้นจากการที่เผชิญกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากด้วยค่ะ ถือว่าพระองค์ที่ทรงปลูกป่า ในชีวิตของเราคือมีความชุ่มชื่นใจอยู่ตลอดเวลา ค่ะโดยเฉพาะชุมชนแถวนี้ก็จะรำลึกถึงพระคุณของพระองค์อยู่เสมอ และตลอดไปด้วยค่ะ
ค่ะอาจารย์อาขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้ซึ่งพวกหนูเนี่ยก็ได้รับความรู้ดีๆมากมายในวันนี้แล้วก็ได้ประสบการณ์จากคุณครูเกี่ยวกับโบสถ์อาสนวิหารแห่งนี้มากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูต้องขอขอบคุณอ่าสำหรับความรู้ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะพี่เอ่อหนูได้ทราบมาว่าพี่ได้เรียนจบแล้วทำไมพี่ถึงอยากมาทำงานณสถานที่แห่งนี้คะ
อ่าอันที่จริงนะครับตอนแรกที่ผมเรียนจบเนี่ยตอนแรกคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่นี่หรอกแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงที่เอ่อโควิดระบาดหนักอยู่ แล้วก็ตอนนั้นเนื่องจากอ่าการหาการทำงานการหางานเนี่ยมันเหมือนกับยาก
อ่า
นะครับแล้วเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีความผูกพันกับสถานที่นี้ตั้งแต่เด็กๆนะครับผมเอ่อเป็นผู้ช่วยพิธีกรรมของที่นี่มาตั้งแต่ตอนอยู่มต้นเอ่อคอยชเอ่อผู้ช่วยบาทหลวงนะครับ ในการทำงานด้านพิธีกรรม แล้วก็เมื่อเห็นว่าที่อ่า ยังไงดีเมื่อมีความผูกพันก็มีความสนใจอยู่แล้วด้วยในด้านเกี่ยวกับ ศาสนาทางด้านอ่าศิลปะต่างๆประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ เมื่อเกิดแล้วกับประกอบกับตอนนั้นจริงๆอ่าพนักงานของที่เนี่ยได้ว่างลงตำแหน่งว่างลงก็เลยมา มาช่วยนะครับ ทำงานที่นี่
นี้เราก็มาพบกับคุณลุงจำปากันนะคะอ่าคุณลุงจำปาคะหนูขออนุญาตสอบถามนะคะว่าคุณลุงอะค่ะทำงานในสถานที่แห่งนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ตั้งแต่เราบูรณะนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้ให้เยี่ยมชมหรอกนะ เราบูรณะทางจังหวัดให้เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหม ไปทางทางวิหารนี้ให้ลุงเป็นผู้ดูแลก็เป็นคนเก่าแก่จะรู้ข้อมูลหลายอย่างก็จะดูแล มีความสุขนะครับ ก็ดูแลมาสิบกว่าปีที่เราให้บูรณะนะครับ ดูแลนักท่องเที่ยวการวาง กฎกติกาของที่นี่การวางตัวการบันทึกภาพ แบบไหนจะให้ข้อมูลของเขา สอบถามเรื่องศาสนาก็พอจะ อธิบายให้เขาฟังได้เขาค่อย เรียนเคยเรียนมานะครับ นะครับประมาณนี้คร่าวๆนะ
หนึ่งสองสาม ถ้าถามว่าใครน่ารักก็คงจะต้องเป็นเธอ
ราชา ที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเนรมามากมาย มาเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชา มาจากบนสวรรค์ ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน
ค่ะอ่าทุกๆคนคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษารายวิชาศาสตร์พระราชาของเราค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ดรอรุณเกียรติจันทร์ส่งแสงนะคะ ผู้เป็นที่ปรึกษารายวิชาแห่งนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่คอยให้พวกเรานะคะปรึกษาทั้งในการถ่ายคลิป แล้วก็การนำเสนอรายงานต่างๆค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพร้อมกับอาจารย์ที่ปรึกษาของเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณเธอนะที่รัก รักรักมาก รับรู้ว่ารักได้ ขอขอบคุณที่มาจากฝัน มาแต่งเติมคืนวันและชีวิตฉันใหม่ ให้เธอช่วยรักตลอดไป จะได้ไหมคนดี ขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณเธอนะที่รัก